เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับคุณแมวสาวครับ ช่วยบอกกำหนดการงานศพของของของปอทฤษฎีสักนิดนึง
ค่ะ วันนี้ก็จะเคลื่อนไปนะคะที่
เคลื่อนศพ
เคลื่อนศพค่ะไปที่บุรีรัมย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีไปที่วัดกลางพระอารามหลวงนะคะศพก็จะไปตั้งอยู่ที่ศาลาหอพระไตรปิฎกวัดกลางพระอารามหลวงนะคะอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะมีพิธีรดน้ำศพตอนสี่โมงเย็นวันนี้แล้วก็เริ่มสวดหนึ่งทุ่มตรงนะคะก็จะสวดวันนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามแล้วก็พิธีเผาก็จะวันที่ยี่สิบสี่มกราคมค่ะ
จากรามา ครับ ยี่สิบสี่มกรา
ใช่ค่ะเป็นวันเผาค่ะ
รู้สึก จะเป็นวันก่อนวันเกิดของปอทฤษฎีแค่วันเดียวใช่ไหม
ปอจะเกิดนะคะจริงๆมีพิธีแบบจะฉลองครบรอบวันเกิดปอยี่สิบสามมกราคม
เดิมจะฉลองวันเกิด birthday ให้กับปอทฤษฎี
ที่โรงพยาบาลรามา แฟนคลับจะทำให้
อืมยี่สิบสามมกรา
ใช่ค่ะครบรอบวันเกิดปอแต่ว่าปอก็ต้องจากไปก่อน
แต่ในที่สุดก็จะมีการเผากันวันที่ยี่สิบสี่
ค่ะมกราคมนี้ค่ะ
โอ้ แย่จัง
อืม
อ่ะ รับทราบกันตามนี้
ค่ะ
กลับสู่สาระอีกเรื่องนะครับ
อืม
จากศึกธรรมกายบานปลายกลายเป็นศึกสังฆราชองค์ใหม่
ค่ะ
ไม่รักธรรมกายก็พลอยเกลียดสมเด็จช่วง วัดปากน้ำ
อืม
เมื่อเขาเสนอชื่อสมเด็จช่วงวัดปากน้ำขึ้นสังฆราชองค์ใหม่ก็ตามไปคัดค้าน
กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยก็คัดค้านออกโรงกันเต็มที่
ก็ว่ากันไปก็ว่ากันไป
ค่ะ
บางเรื่องถูกหรือผิดอธิบายยาก
ค่ะความเชื่อความคิด
หลายเรื่องความเชื่อ เรื่องศรัทธาเรื่องอะไรต่อไม่อะไรมันมี สิ่งที่เรียก สิ่งที่มากกว่าเรื่องของเหตุผลนะ
อ่ะมันตอบไม่ได้นะเรื่องความเชื่ออืม
อาช่างมาเถอะอาตั้งไว้ก่อนเอาเรื่องนี้ดีกว่า ฝ่ายที่เขาต่อต้านธรรมกายฝ่ายฝ่ายที่เขาต่อต้านวัดปากน้ำเขาก็พยายามที่จะยกเอาเรื่องคดีรถโบราณของสมเด็จวัดปากน้ำมาเป็นประเด็นดิสเครดิตสมเด็จวัดปากน้ำในการขึ้นสังฆราช
จำได้ไหมรถจดประกอบรถหรูอะไรต่างๆที่เคยตรวจสอบเนี่ยแหละ
พุทธอิสระไพบูลย์ นิติตะวันก็พยายามที่จะไปกดดันเป็นนวดกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ให้เร่งคดีที่มีการไปร้องไปกล่าวหาว่า สมเด็จวัดปากน้ำนั้น ครอบครองรถจดประกอบเป็นรถเบนซ์นะ
ครอบครอง ค่ะ
เป็นรถ Mercedes-Benz ทะเบียนขอมเก้าเก้ากทม
ค่ะ อืม
ขนาดที่แจ้งไว้คือ สามพัน ซีซี
อืม
อ่ามันเป็นรถที่แจ้งเป็นรถจดประกอบ
ไม่ใช่นำเข้านะเป็นรถจดประกอบค่ะ
เป็นรถจดประกอบเอาชิ้นส่วนมาประกอบในนี้อะไรประมาณนั้นนะฮะ
อืม เอารถ รถเก่ามาประกอบมาทำใหม่เนี่ยแหละอืม
เขาบอกว่า ขบวนการสามพอนำโดยพอพุทธพอไพบูลย์ประมาณนี้
และ อืม
และและและพออะไรครับ
พออะไรคะพอหนึ่งอ่ะ <laughs> อืม
<laughs> ก็เป็นโนด ดี เอส ไอ
ค่ะ
ทำไมดองคดีที่มีการกล่าวหาว่าสมเด็จวัดปากน้ำครอบครองรถจดประกอบที่หลีกเลี่ยงภาษี
อืม
ประมาณนั้นนะฮะ
คดีนี้นานแล้วทำไมยังไม่สรุปอีกสองปีแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคะ
ว่ากันไป โอเค อืม อืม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 ในที่สุดนะในที่สุดนะฮะ ทนแรงกดดันไม่ไหวนะ
อืม
ดี เอส ไอ ตัดสินใจการจะจะพยายามขึ้นมาขยับแข้งขยับขาพยายามที่จะเอ็กซ์ไซส์ให้สังคมได้เห็นว่าไม่ได้ดองคดี
อืม ก็ทำอยู่
ไม่ได้ทอดธุระ
ค่ะ
และในที่สุดได้ข่าวว่าเช้าวันนี้เองเนี่ยในที่สุดทนกระแสไม่ไหว
ค่ะ
ดี เอส ไอ จะนำกำลัง ไปที่วัดปากน้ำไปขอตรวจสอบรถโบราณ เอาละครับ
เรา
ดี เอส ไอ ที่จะไปตรวจสอบรถโบราณของสมเด็จที่วัดปากน้ำนั้นจะนำทีมไปโดยผู้อำนวยการศูนย์บริหารคดีพิเศษ ดี เอส ไอ พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำครับ
ค่ะ จะลงพื้นที่วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณวรนันท์นำกำลังไปที่วัดปากน้ำเนี่ยกำหนดจะถึงวัดตอนกี่โมงนะครับเนี่ยฮะ
เอ่อต้องต้องเรียนนิดนึงนะครับข้อแรกนะครับเอ่อไม่ได้เป็นการนำกำลังไปนะครับ
ครับ
อ๋อ
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือไม่ใช่เป็นเรื่องของการไปตรวจค้นครับ
ค่ะ
ไม่ได้นำกำลังไป
อืม
แล้ว
และ
อ่า
ก็ไม่ใช่เรื่องการตรวจค้นนะครับประเด็นต้อง
ไม่ได้ตรวจค้น อืม
อืม
เรียนอย่างนี้ครับว่า
ครับครับครับอืม
ค่ะ
เอ่อสืบเนื่องจากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับที่มีข้อความในลักษณะที่เอ่อกล่าวว่าทาง ดี เอส ไอ จะใช้มาตรา สี่สิบสี่ บ้างแหละจะเรื่องของ
ใช่ใช่ใช่
นำกำลังเข้าไปบ้างนะครับแล้วเราก็ได้ออกข่าวเพื่อจะให้สาธารณชนได้รับทราบแล้วว่าจริงๆข้อเท็จจริงดังกล่าวเนี่ยมันไม่มี
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้ว
อา
ครับ
ก็ขอให้รับฟังข้อมูลข่าวสารจาก
อ๋อเมื่อวันเสาร์มีการโพสต์กันสนั่นหวั่นไหวว่านายกนายกประยุทธ์ใช้มาตรา
ทางกรม
สี่สิบสี่ แล้วสั่งให้ดี
สั่งดี เอสไอ
เอส ไอ ลุยวัดแล้ว
อืม
ซึ่งในที่สุดมันก็ไม่จริงนะฮะ
ถูกต้องครับ
โอเค
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ที่ผมจะกราบเรียนก็คือจากประเด็นที่ว่าเนี่ยนะครับทางกรมก็บอกว่าเพื่อป้องกันข้อมูลข่าวสารที่สับสนเนี่ย
ครับ
จึงขอให้ทางพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถติดตามข้อมูลจากกรมได้โดยตรงทางสื่อต่างๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นประเด็นเริ่มต้นนะครับ
ครับ
ต่อมาเมื่อเมื่อวานเนี่ยวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยทาง คุณไพบูลย์ นิติตะวันนะครับก็ได้มายื่นเรื่องเกี่ยวกับ
อือหือ
อืม
เรื่องนี้เพื่อที่จะขอให้ทาง ดี เอส ไอ เนี่ยเร่งรัดดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นเรื่องรถนะฮะของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ครับ
ค่ะ
นะครับ หลังจากจากน่าจะเป็นจากสองประเด็นนี้นะครับทางวัดก็ได้ประสานมาว่าทางวัดก็พร้อมที่จะให้ทาง
ครับ
ดี เอส ไอ เนี่ยเข้าไปตรวจสอบแล้วก็พร้อมที่จะให้ดูว่ารถคันนี้ยังอยู่เรียบร้อยดีนะครับ
อ๋อครับ
อืม
ครับหมายความ
ครับก็เป็นที่มาว่าเราถึงเข้าไปนะครับแต่ว่าการเข้าไปวันนี้นี่เข้าไปเพื่อจะไปตรวจสอบในชั้นต้นว่ารถเนี่ยยังอยู่ในสถานที่เรียบร้อยนะครับแล้ว
อือหือ ครับ
ค่ะ
ก็ทางวัดประสงค์จะยื่นเอกสารเพื่อจะ
ครับ ครับ
แสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองเพื่อจะขอให้เรานำไปตรวจสอบ
อ๋อครับ
ค่ะเอ๊ะก่อนหน้านี้
นะครับ
ดี เอส ไอ เคยเข้ามาดูหรือตรวจสอบรถคันนี้ก่อนหน้าไหมคะ ตั้งแต่ตอนที่เกิดเรื่องเกิดราวใหม่ๆอะค่ะ
เอ่อคงยังไม่มีครับยังไม่ได้เป็นการตรวจสอบนะครับ
อ๋อยัง อืม
ครับทีนี้ต้องต้องเรียนว่าในกระบวนการทางคดีของเราเนี่ยเราก็ต้องเนื่องจากว่าเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของรถที่นำเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับ
ครับ
ค่ะ
มันก็จะมีกระบวนการทางเอกสารที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานหลายหน่วย
ครับ
อ๋อ
ครับ
ดีเอส ไอเองก็ใช้การประสานงานเพื่อจะขอข้อมูลจากหน่วยที่เกี่ยวข้องมา
ค่ะ
ครับ
เพื่อจะไล่ทางเอกสารก่อนขณะเดียวกัน
ครับ
พอมีข่าวเป็นกระแสทางวัดเองก็ต้องการจะแสดงความบริสุทธิ์ใจก็แสดงเจตนามาสองประเด็นหนึ่งก็คือ
ครับ อือฮึ
รถยังอยู่ขอให้เราไปดู
ค่ะ
รถยังอยู่อืม
กับสองก็คือเอกสารที่มีอยู่จะยื่นให้เพื่อใช้ไปตรวจสอบ
อือฮึ
นะครับซึ่งผม
อืม
อืม
ก็ว่าเป็นเป็นวิธีหรือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่สองฝ่ายเนี่ยต่างก็มุ่งประสงค์จะใช้กระบวนการของภาครัฐเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เข้าไปดำเนินการ
ครับ
เออ
นะครับ
ครับ
ฝ่ายนู้นก็พร้อมที่จะให้เราเข้าไปตรวจสอบดูข้อมูลทั้งหมดจะได้เคลียร์คัตชัดเจน
ครับจะได้เรียนว่าชัดเจนว่าจริงๆเป็นอะไรแล้วแล้วก็กลับเรียนอย่างนี้ครับว่าประเด็นทางสงฆ์ก็เป็นเรื่องทางสงฆ์
โอเค ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ส่วนประเด็นในเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองที่มีการร้องเรียนกันเราก็ดูไปตามหน้าที่ของเรานะครับเป็นคนละ
ครับ
ค่ะ
ส่วนกัน
ครับเอ๊ะฟังไปฟังมาในที่สุดก็ยืนยันนะครับว่าเช้าวันนี้ที่
นะครับ
ดี เอส ไอ จะเดินทางไปที่วัดปากน้ำนั้นเป็นเพราะทางวัดประสานเข้ามาเอง
ใช่ครับ
อยากจะตรวจสอบเชิญและอยากให้เข้าไปตรวจสอบด้วย
อืม
ครับ
อย่างแรกเพื่อให้ดูกันชัดๆว่ารถคันนั้นยังอยู่ อย่างที่สองอยากได้เอกสารอะไรพร้อมยื่นเพิ่มเติม
อืม
พร้อมที่จะเปิดให้ดูทั้งหมดประมาณนั้น เป็นฝ่ายประสานให้ทาง ดี เอส ไอ เข้าไปเอง ไม่ใช่ ดี เอส ไอ ตั้งใจจะเข้าไป ถูกไหมฮะ
เอ่อคือต้องเรียนว่าในกระบวนการตรวจสอบเนี่ยสุดท้ายก็คงต้องเข้าไปนะครับแต่ว่า
ใช่
อาจจะด้วยข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันที่มีการสื่อสารกันไปมาทางวัดก็อาจผมเข้าใจเองนะครับ
ครับ อืมอืมอืม อืม อืมอืม
ค่ะ
อืม
ว่าคงจะต้องการดีแคลร์ข้อเท็จจริงบางประการก็เลยขอให้เราเข้าไป
อืม อืมอ๋อฮะ
นะครับ
อืม
เป็นฝ่ายขอให้เข้าไป ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปเองอะนะฮะ
ครับ
เออ ก็
แต่ว่าสุดท้ายจริงๆแล้วขั้นตอนการตรวจสอบรถก็คงต้องมีนะครับ
จะได้ชัดเจน มันก็ต้องไปดูอยู่ดี
ค่ะ
ครับผม
เอ๊ะ เห็นทางวัดบอกว่ารถคันนี้ไม่ได้นำมาใช้งานเหมือนเอาตั้งไว้เป็นเก็บเป็นพิพิธภัณฑ์แต่ยังไงกระบวนการตรวจสอบถ้ามันไม่ถูกต้องเราก็ต้องดำเนินการใช่ไหมคะแม้จะไม่ได้ใช้งานจริง
ครับมันก็ต้องดูกระบวนการที่มาของรถนะครับ
อยู่ในขั้นตอน
อ๋อครับ
ใช่ครับ
อืม
ครับ ครับ เอ๊ะ ทางผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำนะครับ ให้สัมภาษณ์ว่า ดี เอส ไอ เนี่ยเคยเข้าไปดูรถคันนั้นมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ มันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เอ่อข้อเท็จจริงตรงนี้คงคงไม่ไม่ไม่สามารถจะมาเรียนตรงนี้ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของชั้นของการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เขานะครับ
ครับ
อืม
ครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยการที่เราเข้าไปเนี่ยเนื่องจากเราให้สัมภาษณ์กันเมื่อวันเสาร์ชัดเจนว่า
ครับ
ค่ะ
ดีเอสไอเราทำงานโปร่งใสนะครับในเมื่อ
ครับ
ทางวัดประสานมาเราก็พร้อมเข้าไปนะครับแล้วก็เปิดเผย
อืมโอเค โอเค
นะครับ
นะฮะไม่ใช่มาตรา
อืม
สี่สิบสี่ ไม่ใช่อะไรเลย
ไม่มีครับ
อืม
นะครับ นะครับ เอ่อ ถ้าย้อนความกันนิดหนึ่งนะครับ รถ Mercedes-Benz ของ เอ่อ สมเด็จวัดปากน้ำทะเบียนขมเก้าเก้ากทมคันที่เป็นประเด็นเนี่ยนะครับ มันเป็นหนึ่งใน ห้าพันห้าร้อย คันรถจุดประกอบที่ ดี เอส ไอ เอ่อ รับมาทำการตรวจสอบ และก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบถูกต้องไหมฮะ
ครับเอ่อเป็นประเด็นที่ทางทางเอ่อพระพุทธอิสระท่านยื่นเข้ามานะครับขอให้ตรวจสอบ
อืม
ประกอบกับกรมเราเนี่ยมีการตรวจสอบคดีกลุ่มนี้อยู่แล้วก็เลยนำเรื่องเข้าไปรวมการดำเนินการกันในกลุ่มคดีกลุ่ม
อ๋อครับตั้งแต่เมื่อสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
กลุ่มรถคันนั้น
ใช่ไหมฮะ
เอ่อคดีเรารับปีห้าสิบหกครับแต่ว่าทางหลวงพ่อเนี่ยท่านมายื่นปีห้าสิบแปดต้นปีนะครับ
อ๋อยื่นปีห้าแปดอืมแต่จริงๆแล้วเนี่ยทาง
อืม
ดี เอส ไอ ก็ทำเรื่องรถจดประกอบเลี่ยงภาษีไม่เลี่ยงภาษีมาตั้งมาหลายปีแล้วล่ะ
ครับ ครับก็ดำเนินการในภาพรวมมาอยู่แล้วครับผม
มาตั้งแต่เมื่อปีห้าห้าห้าหกประมาณนั้น
อืม
ห้าสิบหกประมาณ
นะฮะ
อืม
ห้าสิบหกครับผม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะฮะก็มีรถจำนวนเยอะพอสมควรที่อยู่ในลิสต์อยู่ในบัญชีที่ต้องมีการตรวจสอบ
ครับ
รวมเบ็ดเสร็จก็สัก ห้าพันห้าร้อย คันสมัยนั้นนะฮะ
โดยประมาณครับท่านครับ
โดยประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ต่อมาต้นปีห้าแปดพุทธอิสระไปยื่นร้องให้ตรวจสอบรถ อีกคันหนึ่งของสมเด็จก็จับไปรวมคดีรวมสำนวนไว้
ครับเพราะว่าจริงๆท่านท่านต้องกราบเรียนว่าท่านยื่นมาหลายประเด็นนะครับหลายเรื่องอย่างที่เป็นข่าวไปแล้วนะครับ
อืม อืมอืม
ค่ะ
และหนึ่งในจำนวนดังกล่าวก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับรถอยู่ด้วยนะครับ
อืมอืม อืมก็แยกเอาเรื่องรถไปเข้ากลุ่มสำนวนรถจดประกอบที่กำลังตรวจสอบค้างอยู่
อืม
ถูกต้องครับ
ประมาณนั้น
อืม
ครับผม
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเมื่อวานพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาถามดังๆผ่านสื่อนะฮะ <laughs> คุณวรนันท์ครับสองปีผ่านไปทำไมช้าจังอ้าวกรณีรถคันนั้นของสมเด็จวัดปากน้ำก็ได้หนึ่งปีผ่านไปทำไมจะช้าจัง
ครับ
ค่ะ
เอ่อก็คงเรียนว่าในกระบวนการดำเนินการเราก็มองว่ามันเป็นคดีภาพภาพใหญ่ที่ ดี เอส ไอ เราทำอยู่แล้วก็ทำไปพร้อมกันในคราวเดียว
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าผมเข้าใจว่าช่วงหลังเนี่ยคงประเด็น
อืม
เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจนะครับ
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็มีการเร่งรัดกระบวนการทางกรมก็เลยจำเป็นจะต้องมาพิจารณาตรงนี้เพื่อให้มันเกิดความกระจ่าง
ครับ ครับ
ไม่ถูกใช้ในประเด็นเรื่องอื่นนะครับ
ครับ
อืม
อืม
ค่ะเอ๊ะ คดีในภาพรวมของรถนี่ดูไปเยอะกะหรือยังคะ ห้าพัน กว่าคันเนี่ย
เอ่อต้องต้องขออภัยในเรื่องของขั้นตอนการสอบสวนนะครับคง
ครับ
อืม
คงเป็นเรื่องเจ้าที่เขาปฏิบัตินะครับ
ครับ
อืม
ครับผมก็จะว่ารถ ห้าพันห้าร้อย คันจุดประกอบนะครับเราเราแยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่มีมูลค่าสูงกว่าสี่ล้านบาทเนี่ยมีอยู่สักห้าร้อยคัน
อืม
ที่มีมูลค่าไม่
ครับผม
ตาม
เกินสี่ล้านบาทมีสัก ห้าพัน คันเยอะสักนิดหนึ่ง เราแยกเป็นสองทีมใช่ไหมครับ
ครับผม ตามตามที่ได้รับทราบข้อมูลจากทีมคณะพนักงานสอบสวนเขาแยกเป็นสองกลุ่มอย่างที่ว่า
โอเค
อ๋ออยู่ที่พนักงานสอบสวน
คันที่เป็นปัญหา
อืม
ใช่ครับ
คันที่เป็นประเด็นการเมืองเรื่องสงครามพระอยู่ขณะนี้นั้นนะฮะมันอยู่ในกลุ่มเอ่อกลุ่มที่หนึ่ง ห้าร้อยคันหรือกลุ่มที่สอง ห้าพันคันฮะ
กลุ่มที่สองครับ
ของห้าพันใช่ไหม?
กลุ่มที่สองไม่เกินสี่ล้านบาท
ครับผม
เอ๊ะทำไมรถ Mercedes-Benz คันนี้ของสมเด็จวัดปากน้ำนี่มันไม่ถึงสี่ล้านเหรอฮะ
เอ่อตรงตรงรายละเอียดเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราคงต้องไปดูตั้งแต่กระบวนการนำเข้านะครับว่าดีแคลร์เข้ามาอย่างไร
อื มครับ
การจ่ายภาษีอย่างไรสุดท้าย
อืม
ครับ
เนี่ยราคาเบ็ดเสร็จในประเทศอย่างไร
ครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งซึ่งต้องขออนุญาตที่จะไม่ไม่กล่าวถึงเพราะว่าเป็นเนื้อในสำนวนละนะครับ
ครับ อ๋อครับครับได้ครับได้ครับทีนี้ทีนี้กระบวนการในการ
อืม
สืบสอบนะครับ จะมีหน่วยงานอื่นมาสอดประสานด้วยหรือไม่อย่างไรครับ
ต้องต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นทางกรมศุลกากรนะครับทางสรรพสามิตหรือว่าแม้กระทั่งกรมการขนส่งทางบกซึ่งท่านเกี่ยวข้องในกระบวนการ
อืม
จดทะเบียนจากรถที่นำเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วจนมาเป็นคันเพื่อใช้ ในประเทศนะฮะก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายส่วนครับผม
อืมอย่างน้อยๆเนี่ยสามกรมก็คือกรมศุลกากรกรมสรรพสามิตแล้วก็กรมขนส่งทางบกนะฮะ
อืม ขนส่ง
ครับผม
เอ๊ะกรมสรรพสามิตไม่เกี่ยวข้องอย่างไรครับ
เอ่อถ้าเป็นกรณีถ้า
อ๋อมันมีภาษีรถภาษีรถเนี่ย
ถูกต้องครับใช่ครับ
อ๋อมันมีภาษีรถอยู่มันเป็นภาษีสรรพสามิตเนี่ยเข้าใจละ
อืมภาษีไง ภา
ครับผม
ก็จะมีเจ้าที่จากสามกรมนั้นมาสอดประสานอยู่ตลอดเวลานะฮะอืม
ครับก็ในในทางปฏิบัติก็เรียนว่าทางพนักงานสอบสวนเขาก็ได้เร่งดำเนินการแล้วก็ประสานกันหน่วยที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับ
อืมครับครับเอ๊ะ
ค่ะ
ครับผม
เอ๊ะประ ประเด็นหลักของวันนี้ก็คงไปเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานอะไรต่างๆแล้วก็มาดูกันอีกทีใช่ไหมหรืออะไรคะวันนี้ค่ะ
เอ๊ะจะไปดูอะไรจะไปดูอะไรจะไปดูอะไร
เอ่อชั้นต้นนะครับอย่างที่กราบเรียนว่าทางทางวัดก็ประสานมาหนึ่งก็คือต้องการให้เราไปดูว่าตัวรถอยู่นะครับ
อ่ายังอยู่นะ
อืม
อ่าเราก็ไปดูหนึ่งรถนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าการดูกับการตรวจคนละประเด็นนะครับหลังจากที่เรา
ครับ
รวบรวมพยานหลักฐานเสร็จแล้วการตรวจรถก็คงคงจะต้องมีต่อไปนะครับอันนี้ประเด็นที่
ครับ
อ๋อ
หนึ่ง
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือทางวัดประสงค์จะยื่นคำร้องหรือเอกสารอะไรก็พร้อมยื่นและพร้อมรับฟังนะครับ
ครับ
อืม
ครับจะมีเอกสารอะไรที่เตรียมจะยื่นให้ทีมของ ดี เอส ไอ วันนี้ครับเท่าที่ได้
เอ่อผมผมเรียนตรงๆครับผมยังไม่ทราบครับ
อ๋อยังไม่ทราบนะฮะ
อืม
ครับผม
ประมาณนั้นนะนะครับ
ครับ
อืม รถจดประกอบคันนี้นั้นนะนะครับไปจดแจ้งกับกรมขนส่งว่า มีชื่อของสมเด็จวัดปากน้ำ ครอบครองเป็นมือที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับ
เอ่อคงคงขออภัยในตัวเนื้อสำนวนนะครับ
อื
เพราะว่าเป็นข้อเท็จจริงที่เรา
ม โอเค
เอ่อเราจะต้องไปดูในเอกสารจริงๆว่าตามข่าวที่ปรากฏกับเอกสารทางราชการเนี่ยมันใช่หรือไม่นะครับ
ครับ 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 ครับครับ
อืม
ต้องขออภัยที่จะต้องดูตรงนั้นก่อนนะครับ
โอเคเข้าใจฮะเอ๊ะ
ครับผม
รถคันที่เป็นปัญหานั้นก็ตั้งแสดงอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าพระมหาเจดีย์มหาราชราชมงคลเนี่ยนะครับพระมหา
ครับผม
พิพิธภัณฑ์
เจดีย์มหาราชมงคลเข้าใจว่าเป็น
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์นะฮะ
ครับผม
น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะ
อืม
ทีนี้ทีนี้ในตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยน่าจะมีรถหลายคัน ภาพที่เราได้ได้ได้เห็นกันแล้วนะครับมันมีมากกว่าหนึ่งคันนะฮะคันอื่นๆมันมีปัญหาแบบเดียวกันมีการร้องแบบเดียวกันไหมฮะเนี่ย
เอ่อประเด็นที่ร้องเป็นรถคันคันเดียวครับแต่ว่าแล้วก็ข้อที่สองคือเรายังไม่เห็นครับ
คันเดียว
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่เห็นรถ
อ๋อ
แต่ที่ร้องมาคือขอมเก้าเก้าคันนี้คันเดียวที่ได้รับการร้องเรียน
เท่านั้นน่ะนะครับ
ครับผม
แต่ภาพในพิพิธภัณฑ์ที่เราได้เห็นกันที่วัดปากน้ำมีหลายคันมากเลยนะเนี่ย
อย่างน้อย อย่างน้อยสามคันนะที่ปรากฏเผยแพร่ผ่านสื่อ
ครับผมก็คงคงต้องไปดูข้อเท็จจริงในประเด็นที่เราเกี่ยวข้องก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
อืม
คำถามสุดท้ายครับเป็นไปได้หรือไม่ครับโดยนโยบายแยกเอาสำนวนเอาคันของสมเด็จวัดปากน้ำเนี่ยมาสังเคราะห์
ครับ
คดีให้มันจบก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันคาไว้เป็นเงื่อนไขที่ทำให้กระเพื่อมกันอยู่ขณะนี้
ก็ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทางกรมต้องหยิบมาพิจารณานะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเค
ก็แยกมาพิจารณาเลย
แต่ว่ายังไม่มีคำสั่งในเชิงนโยบายอะไรมาจากท่านรัฐมนตรีนะฮะ
เอ่อไม่ครับเพราะว่าในเรื่องการดำเนินการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเอ่อก็เป็นเป็นภารกิจหน้าที่ของกรมท่านรัฐมนตรีท่านก็
ครับ ครับ ครับ
เอ่อไม่ได้มาสั่งการในเรื่องของการปฏิบัติงานในเชิงคดีนะครับ
โอเค โอเคได้ครับได้ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำนะคะเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหารคดีพิเศษวันนี้แหละจะนำทีมพนักงานสอบสวนลงไปในพื้นที่ที่วัดปากน้ำไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้แหละไปดูรถคันนี้
อ้าว มอนิเตอร์กันดีๆ พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผอ.ศูนย์บริหารคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ยืนยันว่าหนึ่งวันเช้าวันนี้ไม่ใช่เรื่องของการนำกำลังเข้าไป
ค่ะ
เช้าวันนี้ไม่ใช่เรื่องของการที่จะเข้าไปตรวจสอบอะไร
ค่ะ
เช้าวันนี้เป็นเรื่องที่ทางวัดประสานเข้ามาเอง
ไปตามคำเชิญของวัดปากน้ำ
ประสานเข้ามาเองอยากให้ ดี เอส ไอ เข้าไปดูรถคันนั้นมันยังอยู่นะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ถูกเคลื่อนย้ายไปไหน
ค่ะ
และอยากจะตรวจเอกสารอะไรอยากจะดูเอกสารอะไรพร้อมเปิดให้ดูเอกสารทั้งหมด
เขาบอกทางวัดก็เตรียมเอกสารการเสียภาษีกับเอกสารการจดทะเบียนต่างๆที่ถูกต้องตามกฎหมายไว้ให้ทาง ดี เอส ไอ ดูด้วย
แต่ผมสังหรณ์ใจว่าเรื่องมันบานน่ะ
ทำไมจะไปพ่วงคันอื่นหรือยังไง
ก็ก็ก็ผมไม่ทราบว่าเออบนจอมีภาพเอ่ออินเสิร์ตเป็นพิพิธภัณฑ์รถของสมเด็จช่วงวัดปากน้ำหรือเปล่า
ที่เขาแพร่ทางเน็ตมีค่ะมีค่ะภาพที่จะเห็นอยู่หลายคันอย่างน้อยสามคัน
เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย คือคือคือต้องเข้าใจว่าตรงนั้นที่เขาเรียกว่าพระมหาเจดีย์มหาราชมงคลน่ะนะครับ
ค่ะ
ที่อยู่ในวัดปากน้ำภาษีเจริญนั้นนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งเขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์
ค่ะ
รถโบราณ
อืม
นอกเหนือจากรถ เมอร์เซเดส-เบนซ์ ทะเบียนขมเก้าเก้ากทมยังมีรถโบราณคันอื่นอยู่ด้วย
ด้วยแล้วก็มีเรือโบราณมีรหัสวิทน้ำมีของเก่าแก่ต่างๆที่ได้รับบริจาคมาก็มารวมอยู่ในพิพิธภัณฑ์เป็นการแสดงจัดแสดงโชว์ค่ะ
เรายังรู้เลยในนั้นเนี่ยที่วัดเนี่ย
อืม
มีรถโบราณหลายคัน
ค่ะ
คุณคิดเลย ขบวนการสามพอพอพุทธะพอไพบูลย์จะไม่รู้ว่ามีรถโบราณหลายคันแต่
อืม ค่ะ
ทำไมพอพุทธะกับพอไพบูลย์จึงเลือกจิ้มไปที่คันนี้
อืม
เออ ทำไมจึงเลือกจิ้มไปที่คันนี้
ทำไมคะ ทำไมคะ
มันอาจจะมีจุดอ่อนในเชิงเอกสารอะไรหรือไม่แต่พระไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
อาจจะมีลูกศิษย์ลูกหาที่หวังดี
จัดการให้ไง
ก็คือเอารถจดประกอบมาถวาย
ค่ะ
หลวงพ่อก็ไม่ได้คิดอะไรหลวงพ่อก็ถวายมา
ก็ไม่จะ ก็รับไง
ก็ไปตั้งโชว์ในพิพิธภัณฑ์
ที่สำคัญคือไม่ได้เอาไปใช้นะ
เป็นให้เป็นที่นะ
ให้ผู้คนเข้ามาดูได้เนี่ยรถเก่ารถโบราณอะไรอย่างนี้
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละที่ที่ที่ผมสงสัยว่าถ้ามันจะมีปัญหาก็ทำนองนี้โดยที่พระไม่รู้เรื่องวัดก็ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ก็มี ลูกศิษย์ลูกหาก็นำมาถวาย
อืม
รถจดประกอบเป็นรถโบราณ
อืมประกอบมาสำเร็จอะ
สมเด็จก็เอาไปตั้งโชว์ในพิพิธภัณฑ์
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็
สมเด็จคงไม่ได้ไปรู้ในรายละเอียดอะไรหรอกคนละบริจาค
แล้วก็ ที่มาของรถจดประกอบคันนั้นมาอย่างไรเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเป็นพระเนี่ยเราก็ไม่ได้มานั่งซักละเอียดหรอก
ก็คนจะบริจาคอะ
อย่างเช่น แหมพูดแล้วผมจะหล่อมากเลย
คุณดนัยจะบริจาคเบนซ์เหรอคะสักคันหนึ่ง
ผมว่าไม่ไม่คือคือคือผมว่าผมว่าศิษย์ธรรมกายนี่ต้องให้ช่อมอบช่อดอกไม้หมาแก่แน่
อ่ะว่าไงคะ
ยกตัวอย่างถ้าผมเป็นพระ
อ่า
เออ เขาเขาเขาล้มวัวล้มควายแล้วก็ทำอาหารมาถวาย มาถวายเพลเนี่ย
ค่ะ
เอ่ออาตมาจะมานั่งซักไซ ไอ้ควายตัวนี้ไปลักขโมยเข้ามาหรือเปล่า
อืมมันก็ใช่ที่นะจะไปนั่งซักกันแบบนั้นมันไม่ได้
พอแล้ว
อืมเข้าใจนะ
ยุ่งบ้านๆเลย
อ่ะ
ผมว่าเอากันอย่างนี้เถอะผิดก็ผิดถูกก็ถูก
ค่ะตรวจกันให้ชัด
แต่ว่ามันก็แยกกันให้ชัดก็คือพระท่านก็ไม่ได้มีอะไรหรอกท่านก็ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
นะโอเค
อืม อ่ะช่วงนี้เราไปพักกันก่อนนะคะ
ครับ